ปลาทูเลขเด็ดเลขดัง รวมความแม่นความรวย 47 สำนัก งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ 3 ตัวบนออก 583 2 ตัวบน 83 ครับ 2 ตัวล่างออก 42 นะครับ เจ๊ฟองเบียร์งวดนี้เข้า 2 ตัวบน 83 ครับ แอดแมงปอเข้าตรงๆ 583 และ 83 ครับ อาจารย์ไม้เอกเข้า 583 2 ตัวบน 83 อาจารย์ไม้เอกเข้าหลายงวดแล้วนะครับ มีน้อยชุดด้วยครับ แอดประเสริฐเข้า 83 ครับ อาจารย์พีเข้าอีกงวดนี้ 83 ครับ ปุยซอกกาวเข้า 83 ครับ แอดหนึ่งเข้าต่อเนื่อง 583 ครับ เอาให้รวยเข้า 583 ครับ อาจารย์โกยเข้า 38 ครับ อาจารย์เพชรกล้าเข้า 42 ครับ แมวแมวแมวเลขวิ่งเข้า 2 กับ 5 นะครับ รวยกับแอดบอลเข้า 583 กับ 83 ครับ ต่อเนื่องกับแอดลือลั่นเข้า 83 กับ 42 ครับ แอดละเด่นเข้า 42 ครับ เลขวิ่งเข้า 5 กับ 4 นะครับ แอดไก่งวดนี้เลขวิ่ง 2 เข้าล่างครับ นกตาทิพย์งวดนี้เลขวิ่ง 3 เข้าบนครับ โค้งสุดท้ายเข้า 83 ครับ คนสุราษฎร์เข้า 42 ครับ เงินเทวดาเข้าบน 83 ครับ เลขลับเฉพาะวงในเข้าล่าง 42 แอดเหนือเข้า 83 บนครับ เอดาวเหนือเข้าบน 83 เดลินิวเข้าเต็มๆ 583 ครับ เซียนอัศนีเข้าบน 83 เข้าล่าง 42 คนเหนือดวงเข้าบน 83 เข้าล่าง 42 ครับ อาจารย์พันทิพย์เข้าบน 83 เข้าล่าง 42 ครับ แม่นล่างเข้าบน 83 ครับ เจ๊พรเข้าล่าง 42 ใบเขียวเข้าล่าง 42 เช่นกันครับ น้าอ้วนเข้าบน 83 แอดกรเข้าบน 83 เหมือนกันครับ คู่มือเสี่ยงโชคเข้าบน 83 ครับ แอดรัชนกเข้าบน 83 เช่นกันครับ ใบชาเขียวเข้าบน 83 เลขลับเฉพาะกองสลากเข้าล่าง 42 ครับ คนไทยบ้านเข้าบน 83 ลอตเตอรี่เข้าบน 83 เช่นกันครับ ปักหลัก 10 ล่างเลขวิ่ง 4 เข้าล่างครับ แอดโก 3 เข้าบนครับ สาวน้อยร้อยล้าน 5 เข้าบนครับ หนุ่มเหนือเลข 5 เข้าบน เลข 4 เข้าล่างครับ อาจารย์ภูมิเลขวิ่ง 5 เข้าบน เงินไหลมา 8 เข้าบนเช่นกันครับ รวยต่อเนื่องกับตำราแก้จน งวดนี้เข้าบน 583 ครับ ชอบส่วนตัว 8 เข้าบนมหาลาภ 4 เข้าล่างครับ อย่าลืมนะครับ ชอบตัวไหนให้เล่นบนล่างและกลับตัวทุกครั้งด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตาม ขอบคุณครับ คลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านถูกหวยและรวยไปด้วยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ